ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
นิ้ง กุลสตรีโพสต์อาการล่าสุดเท้าบวมเป่งเชื่อว่าหลายคนคงรู้จัก และคอยติดตามอาการของเธอสำหรับอดีตนางเอกชื่อดังอย่างนิ้ง กุลสตรี ที่ได้เข้าออกโรงพยาบาลมานานกว่า 2 ปีแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้นิ้งก็ได้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลกว่า 2 เดือน ล่าสุดทางด้านนิ้งก็ได้ออกมาโพสต์ภาพขณะที่กำลังปลูกต้นไม้อยู่หน้าบ้าน แก้อาการซึมเศร้าด้วยสีหน้าสดใสกว่าเดิม แต่คราวนี้ข้อเท้าของเจ้าตัวดูเหมือนจะบวมขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยทางด้านนิ้งได้บอกว่า forgot me not #ปลูกต้นไม้ดอกไม้เองจะช่วยเยียวยาทุกสิ่ง ซึมเศร้าภาพถ่ายโดยพี่ใหญ่ เท้าเริ่มบวมเพราะขาดโปรตีนอัลบูมิน ซึ่งต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจและขอให้เจ้าตัวนั้นหายจากอาการป่วยเร็วๆกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวละค่ะ